ในคลิปนี้นะครับเราก็มีข่าวดีมาแจ้งกันอีกแล้วนะครับเป็นข่าวดีนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมที่ทาง Garena เขาได้มีการ spoil ออกมานะครับณตอนนี้มันมีกิจกรรมถูก spoil ออกมานะครับและเป็นกิจกรรมที่สายฟรีไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าในวันที่ 4 เมษายนนี้ทาง Garena นะครับเขาจะมีการแจกสกิน Dimension Breaker ถาวรนะครับ สายฟรีไม่ควรพลาดเลยนะเพราะว่าเป็นกิจกรรมแค่กรอกโค้ดเท่านั้นนะครับแค่เรานะครับล็อกอินเข้าเกมมาแล้วก็กรอกโค้ดวันที่ 4 เมษายนเรานะครับจะมีโอกาสลุ้นรับสกิน Dimension Breaker นะครับของนาคอส ไวโอ ไอริเชลนะครับแล้วก็รอเรียลอ่ะโอ้โหไม่ควรพลาดนะครับสายฟรีลุ้นรับสกิน Dimension Breaker เลยนะ คือดีนะครับดีมากเลยมีคนได้แน่นอนนะครับใครได้ก็คอมเมนต์มานะครับแล้วก็จะมีการแจกบัตรทดลองสกินของโนบาระด้วยนะครับจากจูจุสึไคเซ็นนะฮะ ก็คือใครอ่ะที่อยากทดลองสกินของไวโอโนบาระ ก็มารับได้นะครับกิจกรรมก็จะเริ่มขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะมีการแจกรูนครบเซตด้วยนะ โอ้โหคือหนักนะครับแจกหนักมาก วันที่ 4 เมษายนนะครับอย่าพลาดกันนะครับ แล้วก็ณตอนนี้มันมีกิจกรรมอัปเดตมาเพิ่มเติมนะครับก็ไม่ควรพลาดอีกเช่นกันนะครับก็คือการแจกไอเทมอ่ะ แจกเยอะมากนะครับดูฮะ นี่ครับ แจกเอฟเฟกต์สังหารถาวรนะครับ แล้วก็อิโมจิปัดเป่าถาวรของมิกุมิ แล้วก็อิโมจิศพต้องสาบโอ้โหคือถาวรนะครับไม่ควรพลาดนะครับปีหนึ่งอ่ะแจกแค่ครั้งเดียว แล้วก็ต้องทำภารกิจนะครับในการสะสมพลังไสยเวทให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับ กิจกรรมก็นานนะครับตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 19 เมษายนเลยนะ นานมากนะครับ แล้วก็จะถัดมานะครับก็จะเป็นการแจกสกินนะครับ แล้วก็อีโมจินะครับแล้วก็ไอเทมต่างๆนะดูครับ กิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 28 มีนาจนถึงวันที่ 19 เมษายนนะครับกิจกรรมเนี้ยเขานะครับจะให้เราสะสมโทเค็นนะครับเป็นโทเค็นที่ได้รับจากภารกิจนะครับลงในวันนะครับแชร์กิจกรรมแล้วก็เล่นเกมมินิครับนี่ฮะ กดรับเลยครับปึ๊บแบบนี้นะพอเรานะครับได้รับโทเค็นมานะครับเราก็ต้องเข้าไปเล่นเกมนะครับเพื่อสะสมตั๋วแล้วก็นำตั๋วไปแลกของรางวัลนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีโบนัสเพิ่มเติมมาให้นะครับ เมื่อเรานะครับสะสมครบ200แต้มครับ เราก็จะได้รับในส่วนของกุหลาบ เมื่อเราสะสมครบ300แต้มจะได้รับตั๋วแล้วก็เมื่อเราสะสมครบ400แต้มนะครับจะได้รับกล่องลุ้นรับสกินระดับ limited เขียวนะครับ นี่ฮะ นี่ครับกล่องสกิน limited เขียวนะครับก็จะมี2กล่องนะครับนี่ครับ ตรงนี้เลย แล้วก็กิจกรรมนี้ถ้าใครนะครับอยากได้ตั๋วเยอะๆให้ส่งนะครับคำขอไปให้เพื่อนนะครับส่งคำเชิญนะพอเรานะครับส่งคำเชิญไปเสร็จอะเรานะครับจะได้รับในส่วนของเวลาเพิ่มของกิจกรรมนะครับสมมติว่าณตอนนี้กิจกรรมนี้มันมี30วิถ้าเราส่งขอเพิ่มอะเราจะได้รับเพิ่มอีก5วิ10วิเป็นต้นไปแบบนี้ มันจะเพิ่มเวลาการเล่นให้เรานะครับถ้าเราเล่นนานนะเราก็จะยิ่งได้ตั๋วเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูครับ เข้าร่วมเกมเลยครับแบบนี้แล้วก็ ถ้าจะเพิ่มเวลากดรับไอเทมนะครับ แต่ว่าผมไม่มีครับก็เล่นเกมไปเลย แล้วก็เตรียมพร้อมครับ กิจกรรมก็ง่ายมากเลยครับดู แค่เรายิงมีคำสาปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดมั่วๆก็ได้นะครับถ้าใครขี้เกียจ ผมขี้เกียจนะครับกดมั่วๆเลย นี่ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บรัวๆครับรัวๆปึ๊บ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 นี่ครับ เวลามันก็จะนับถอยหลังไปนะครับ นี่ นี่ครับปึ๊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 บ5 4 3 2 1โอเคได้มากี่ตัวครับ ได้มา7ตัวนะ โอเคนะครับอันนี้ก็คือหน้าแรกไอเทมนะครับก็จะมีอีโมจิของโนบาระนะครับ แล้วก็เป็นเอฟเฟกเช่านะครับ30วันเอฟเฟกวิ่ง แล้วก็จะมี skin มี skin ของเด็กต้าด้วยนะ มีของเด็กต้านะครับนี่ครับทุกคน คือเป็น skin ใหม่อ่ะโหแจก skin ใหม่นะครับเป็น skin valor pass นะ skin เนี้ย นี่ครับมีของรางวัลตามนี้ฮะ ประมาณนี้ครับมีทั้งฮีโร่แล้วก็ skin แล้วก็ อันนี้เป็น แบบเช่าเลยครับ30วัน ไม่น่าสนใจนะครับอันนี้ล่ะ อันนี้ก็เช่านะครับ เอฟเฟกวิ่งเอฟเฟกวาร์ปเอฟเฟกสังหารแบบเช่าหมดเลยครับนี่ครับ แล้วก็ลูกแก้วหนึ่งลูกครับแล้วก็ อันนี้น่าสนใจมากครับอีโมจิเป็นถาวรนะครับนี่เลย ช่วยตีหน่อยฝันดีครับน้องตีป้อมโอ้โหคืออีโมจิดีมากเป็นภาษาไทยนะครับไม่ควรพลาดอีโมจิ ดูครับ โอเคนะแล้วก็กล่องนี้นะครับ skin ตามนี้ของโตโร่ เอเลนดอร์เอนโซยีน่าแล้วก็เตียวเซียนะครับกล่องนี้ ประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าใครนะครับอยากได้ตั๋วเพิ่มก็อย่าลืมนะครับมาดู นี่ครับดูตัวอย่าง เนี่ย เราก็กดดูไปครับ มันก็จะเป็นแบบตัวอย่างให้เรานะเราก็ต้องดูให้จบเพื่อรับ10ตั๋วแบบนี้ <laughs> กิจกรรมคือโคตรง่ายอ่ะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่สายฟรีไม่ควรพลาดเพราะว่าปีหนึ่งมันมาแค่ครั้งเดียวไง ดูไม่นานนะฮะ แป๊บหนึ่งก็จะจบละ กิจกรรมมีการดู10วิดู10วิเพื่อรับไอเทมเรียบร้อยครับ กดรับข้างบนนะครับ มุมบนขวามือ แล้วก็ได้ลูกแก้วมาอีก1ลูกนะครับ ประมาณนี้ ไม่ยากกิจกรรม โอเคฮะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็คือเป็นกิจที่สายฟรีไม่ควรพลาดเลย แจก เอฟเฟกต์วาร์ป แบบป้ายกิตยศอ่ะ <laughs> เดี๋ยวพามาดู กิจกรรมของมหาเวทผนึกมารครับ นี่ครับ นี่แหละเอฟเฟกต์วาร์ปถาวรเลยนะ แค่เราสะสม ในส่วนของเหรียญนะครับ โทเค็นให้ครบ100อ่ะ นี่ครับ เอฟเฟกต์วาร์ปถาวรของจูจุสึไคเซ็นนะครับ ภารกิจก็ไม่ยากนะ นี่ครับ ภารกิจตามนี้นะครับ กิจกรรมถึงวันที่ 19 เมษายน ตั้งแต่วันนี้นะฮะ อันนี้โหมดแชมเปี้ยนชิพครับ แล้วก็นี่ครับ เป็นป้ายเกียรติยศ เป็นแบบไม่ถาวรนะ ใช้ได้ถึง 19 เมษายนครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กิจกรรมยังมีอีกเพิ่มไหม นี่ครับ เป็นรูปโปรไฟล์ถาวรนะครับ ก็อย่าพลาด ก็ประมาณนี้นะครับในการมาแจ้งข่าวในคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ